สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมต้นลำไยคริสตัล สายพันธุ์ม่วงจัมโบ้ ต้นนี้ผมปลูกได้ หนึ่งปีเก้าเดือนแล้วครับ เป็นต้นเพาะเมล็ด ลำไยคริสตัลต้นนี้ตอน ที่เขาสูงประมาณหนึ่งเมตรผมก็ได้ตัดยอดเข้าไปครับ แล้วเขาก็แตกกิ่ง จริงๆเขาแตกมาสามกิ่งนะครับ แต่ผมพลาดไปไปถางกิ่งเขามากไปหน่อย เขาก็เลย หักไปเสียหนึ่ง เลยเหลือแค่สอง พอเขาเหลือสองกิ่งนะครับ ยอดเขาก็แย่งกันใหญ่เลย เขาเลยบังกันมากเลยผมเลยตัดสินใจว่า จะตัด กิ่งนึง ส่วนอีกกิ่งหนึ่งก็จะปล่อยให้เขาขึ้น ยาวต่อไป กิ่งที่ผมตัดครั้งที่สอง เขาแตกออกมาทั้งหมดสามกิ่งครับ สองกิ่งบนนี้จะเติบโตพุ่งได้ดีเนื่องจากได้รับแสง อาทิตย์ได้เต็มที่ ส่วนอีกกิ่งหนึ่งยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ เนื่องจากโดน สองกิ่งข้างบน บังแสงเอาไว้ พอสองกิ่งข้างบนสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะตัดใบ เพื่อให้แสงสามารถลอดลงมา หากิ่งที่สามนี้ได้เขาก็คงจะเจริญเติบโต ได้เร็วขึ้น ลำไยคริสตัลต้นนี้ยังมีอีกกิ่งหนึ่ง ที่ขึ้นมา จากโคนต้น ผมจึงใช้วิธีโน้มกิ่ง เพื่อให้กิ่งของเขา ไม่มา บังแสง กับ ต้นใหญ่ พอผมโน้มกิ่ง เขาก็จะมียอด ขึ้นมาใหม่ อีกยอดหนึ่ง ยอดที่แตกมาใหม่นี้ หากเขาได้รับแสงเต็มที่เขาก็คงจะเจริญเติบโต เป็นกิ่งที่สมบูรณ์ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ